อ๋อ น้องวิ่งไปที่นู่นนี่
อ๋อ คงคงวิ่งเลาะลงมาเนี่ย โอ้ย โอ้ย อ๋อ รอจังหวะออกหนีไปทางไหน
ไม่เห็นแล้วอะ
เราต้องรอจังหวะออกครับว่าหนีหนีไปไหนเนี่ยหนีละ เนี่ยหนีละ โอ้ ลุ่งลิ่งเลย
ครับปอขอใบปะหน้าเฉพาะที่มีการจ่ายภาษีเท่านั้นนะ ตะกี้ปอส่งรายละเอียดมา ใช่ใช่ใช่รวมมาให้ละ จ้ะ ใบปะของคนที่จ่ายใช่ใช่ใช่ อ่ะ ครับครับครับ
เขาก็สู้ชีวิตนะขี่รถกลับไปถึงดอนทรายไปบ้าน
ครับ อืม
โอ้โห
ไปที่บ้านพาไปโรงพยาบาล
แต่มันไม่เห็นน้องไม่เห็นตอน อีกฝั่งหนึ่งมันติดมุมหลืบเลยนะ
โดนฟันแขน รถล้มครับ
อ๋อ
ก็เลยวิ่งข้าม มาเส้น
อะไร
ก็ไม่ครับก็ผมก็เปล่าผมเปล่า ก็ขับรถอยู่ ก็ ที่วิ่งมาถึงมันมันจะมีก็เลยเข้าแขน ทีนี้เขา
อ๋อคืออันนี้ที่เหตุการณ์อ่า
ที่เขาขี่ตีคู่มาแล้วเขาฟันเขาฟันแขนก่อนครับ
อ่า ที่บอกว่ามีรปภเป็นพยานคือ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตรงตรงจุดอะไร
คือเมื่อวันอังคารครับที่สี่พี่ผม ขับรถออกไปหาข้าวกินครับช่วงประมาณสองทุ่มครับ ทีนี้ เหมือนจะเจอวัยรุ่นครับสองนายครับ เอ่อเขาขับ ขับมาครับ มันจะมาหาเรื่องนะครับ มาหาเรื่อง มาถามพี่ผมว่า มองหน้ากวนตีนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ผมก็เลยบอกว่าเปล่าครับไม่ได้ไม่ได้หาเรื่องอะไรครับ มีพี่ผมเขาเห็นท่าไม่ดีครับเขาก็เลยขับรถหนี ขับรถหนีไปจนถึงร้านอะไหล่ยนต์ครับ ทีนี้คนร้ายเนี่ยครับเขาขับตามมาทัน เขาฟันเข้ามาที่ศีรษะพี่
ครับ
แต่ แต่พี่ผมเนี่ยครับเขาเอาแขนกันเพื่อไม่ให้โดนศีรษะก็เลยเข้าไปที่แขนครับ ทีนี้รถล้มครับเขาก็เลยวิ่งข้ามเลนมา ที่ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยครับมาติดอยู่ตรงนั้นครับ แล้วเขาก็คนร้ายก็วิ่งตามมา วิ่งตามมาฟันต่อครับ ฟันกระทืบต่อ
อืมเอ่อตรงเนี้ยพี่เรารู้จักกับกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ไหม
ไม่ครับ
ไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จัก
แล้วตอนนี้อาการพี่ของพี่เราเป็นยังไงบ้างครับ
คือก็ แย่แบบ
ทราบทราบได้ว่าผ่าตัดแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผ่าตัด
ผ่าผ่าตัดเอาเหล็กดามแขน
ใช่ครับ
เอ่อ เราวันนี้เราต้องการเรียกร้องอะไรยังไงบ้าง
คือทางครอบครัวผมอยากให้ คนร้ายเนี่ยครับอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยครับจับคนร้ายได้ครับ อยากให้มารับผิดชอบ ที่กระทำไปครับ
อืม สิ่งที่เราอยากรู้อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องอะไรที่ทำไมถึงเขาบอกว่าฟันพี่เราใช่ไหม
คือ ใช่ครับคือผมอยากทราบว่าทำไมเขาต้องมาทำแบบนี้ครับ ทำเพราะอะไรครับ คือไม่เคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อน
ตอนเช้าเรามาเนี่ยเราสังเกตเห็นเลือดเนี่ยตอนนั้นเราตกใจไหม
ใช่ ตตอนเช้าก็ตกใจเพราะว่าปกติมันไม่มีไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นเลือดแล้วก็ต้องเช็ดต้องล้างเลยเพราะเลือดมันแห้งแล้วไม่รู้ว่าคนคน คนเจ็บเขาเป็นยังไงก็เลยมาเปิดกล้องดูครับว่า ว่าว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกแย่ครับเพราะว่าสังคมมันไม่ควรจะมีอะไรแบบเนี้ยครับมันแค่มองหน้ากันแล้วก็คนเจ็บเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมองหน้ากันมันไม่ควรที่จะ มีเรื่องขนาดเนี้ยโหแล้วฟันกันด้วยถ้าแขนเขาจะขาดแล้ว ถ้าตายนี่ด้วยข้อหาที่ว่าการมองหน้ากันนี่ แย่ครับถือว่าสังคมมันเสื่อม ครับผม ไม่ไม่ได้เลย และและนี่ วุ่นวายกันไปหมดเลยตอนเช้าต้องมานั่งเช็ดมานั่งล้างอะไรเงี้ย ก็ยังมี เลือดยังมีอีกกองหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าเขาเขาฟันกัน ครับผม แล้วก็มันมันมันก็มีกระเด็นมาตรงนี้มีเยอะเยอะเลยผมต้องล้างเลยตอนเช้าต้องขัดเพราะมันแห้งแล้วครับ